เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้เราก็จะมาเล่น Type เก้าสิบ แล้วก็รีวิวมันนะครับ Type เก้าสิบ รถถังนี้ถูกพัฒนามา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ทุกคนก็รู้แล้วว่าบริษัทที่ทำรถถังนี้คือ Mitsubishi เราก็รู้จักกันว่า Mitsubishi คืออะไร รถถังนี้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นหน่วยใน Japanese Self Defense Force นะครับ ถ้าผมพูดถูกนะ แต่ว่านั่นแหละ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันใน warthunder warthunder มันทำให้รถถังนี้ไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่ แต่ว่าประเทศญี่ปุ่นในรถถังอันนี้คือทุกคนก็จะดูถูกมันเพราะ เฮ้ย มันแค่รถถังกากๆมันทำจาก เอ่อ Leopard สอง Leopard สอง แค่นั้นอะแต่มันไม่ใช่ คือรถถังอันนี้จาก Inspirational จากไทอ่า Leo Leopard สอง แต่ว่าไม่ใช่คนละโยชน์กันเลย เอ่อสิ่งเดียวที่คุณจะเห็นความแตกต่างคือรถถังนี้จะมี autoloader ที่ สี่ วิโคตรโคตรไวในรถถังอันนี้นะครับ สี่วิคุณจะฆ่าได้ทุกอย่างใน โอ้โห ใน แปด วิกว่านะทุกทุกอย่างอ่ะ คุณจะยิงได้ สอง นัดนะก่อนศัตรูจะยิงกลับมา นั่นแหละคือความสุดยอดกับรถถังญี่ปุ่นนะครับ เอ่อ ส่วนใน Tech Tree ญี่ปุ่นนี้ก็ ตอนแรกๆคนก็จะแบบว่าทรมานเล่นหน่อยเพราะญี่ปุ่นทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมีรถถังดี รถถังเยียบย่อนอะไรแบบว่า แบบเล่นสนุก คือคุณก็จะทรมานแล้วก็จะมีแบบ copy version อันของพวกอเมริกาหลายอันอยู่ แล้วก็นั่นแหละคุณก็จะสนุกตอนคุณไปจะ เจ็ดจุดสาม อ่ะ มันเริ่มจะสนุกตอนนั้นนั่นแหละเพราะคุณจะได้พวก Type เจ็ดสิบสี่แล้วอะไรแบบนั้น Type เจ็ดสิบสี่ แล้วก็นู่นนี่แล้วก็คุณก็จะมาพวก Type เก้าสิบ นู่นนี่โอ้แล้วคุณก็จะแบบอื้อหือคุ้มจริงๆเลยรถถังนี้ reload สี่วิ ส่วนความ mobility คันนี้ก็เร็วใช้ได้ เร็วเร็วเหมือนกันนั่นแหละอาจจะคล่องตัวกว่า Leopard สอง เพราะมันเกราะมันเบากว่า นั่นแหละ เกราะมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มันก็กันได้นะ สี่ร้อยห้าสิบ ก็อยู่ใน สิบเอ็ดอ่าไม่ถึง สิบจุดเจ็ด ก็ไม่ถึงว่าเลวร้ายเท่าไหร่นะครับนี่รถถังญี่ปุ่นนี้เอ่อรถถังนี้จะมี unique feature ไม่เหมือนคนอื่น จะมี hydraulic suspension hydraulic suspension แปลว่าคุณจะปรับไอ้ล้อตีตะขาบคุณใน angle ไหนก็ได้ แล้วก็ต่ำ low ขึ้นสูงอะไรมันต้องแล้วแต่คุณอยากจะพัฒนา เพราะรถถังอันนี้มันจะไม่ค่อยมีมุมกด มุมกดของมันก็จะแค่ลบเจ็ดดีกรีเองนะครับ vertical guidance แล้วก็นั่นแหละเลยคุณต้องใช้ไอ้ไอ้ hydraulic suspension เพื่อมาปรับให้มันมีมุมยิงดีขึ้นแล้วก็อะไรนู่นนี่เอาแล้วก็ผมก็ไม่พูดมาก เราก็จะไปดูgameplay เลยนะครับ Type เก้าสิบ ว่าสมควรเล่นยังไงนะครับ แล้วก็จะดูว่ารถถังนี้มันคุ้มไหม ว่าจะซื้อไหมหรือคุณควรซื้อไหมครับ นั่นแหละเราก็ไปดูเลยนะครับ
ทำไมผมรู้สึกว่า warthunder ไม่เกลียดผมวะเอากู spawn ผิดอีกโอ้
จะไปเอใช่ไหม
ไป ลองไปเอมั้ง
อ่ารู้สึกว่า warthunder เกลียดผมวะ
ใครถาม
ไอ้เหี้ย แม่งกูมึงจะเตะกูสิบครั้งไม่ได้นะเกม
จริง
เร็วคนไทยก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
ใช้ ใช้แฮกไง
อืม
เออเปิดแท็กหรือเปล่าปิดมั่งนะ
อืมเต้ไม่ดีเลยวะ ไม่ได้แบดมากเลยวะ
อะไร
สโมกปิดแม่งกัน
โอ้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 ยดูโทรศัพท์ดูโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ดมควันไปพวกเวร
พี่เต้ก็ต้องควันมา
<laughs> อะไรนะอะไรนะลองดู
ไม่ใช่ พี่เข้าใช้ก็ต้องควันมา
อืมกระสุนควัน
อ่ายิงกระสุนควันปิด
ถ้าถ้าไทยถ้าเอาถังญี่ปุ่นเนี่ยมีกระสุนควันนะพี่ยิงแม่งสี่วิอะแม่งแม่งกระจายเลยควันอะ
สโมกอะอยากอยากลงควันใช่ไหม
ปิดช่วยเพื่อน
กูเจ็ดได้
จะได้ไม่โดนยิงคอสนะ
โอ้เป็นถ้าไม่รับออโต้โลนะรถถังที่เหลือสุด
ก็ประเทศอังกฤษนะ
ญี่ปุ่นก็เร็วเร็วชิบหายเลย
หมายถึงถ้าไม่ใช่ออโตโรเตอร์หมายถึงก็ประเทศอังกฤษ
อ่า ถ้ารถมือแบบรถด้วยมืออะในเกมแล้วก็ญี่ปุ่นเร็วสุด
ประเทศอังกฤษ โอ้โหไวเลยแชะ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 ยิงอ่ะ ขนาดขนาดขนาดข้างล่างนะ
เฮ้ยข้างล่างเหรอ
เฮ้ยบีทีบีที
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่ไง อะไร
ตายยัง
ไปแล้วไปแล้วขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไป บีทีมีสเกลป่าวะ
มีดิ แต่มันได้แต่เก่ามาเหอะ
น่าจะมี ใครสักคนโดนสปอตอ่ะ
ไม่ผมมี
เฮ้ย ก็น่าจะเป็นหนูอะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้า
ผมเล่นใต้เนินผมเล่นใต้เนิน
มันน่ามันก็น่าจะยิงไม่เข้าอยู่แล้วพี่พี่ยิงด้านหน้ามันนะ
พี่ยิงเลย
มันมันหันเร็วไปหน่อยเมื่อกี้
ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
แต่แต่ก็นี่
เก็บเลย
สี่เก้าสิบสี่เก้าสิบกันแล้วต่ออีกคันนึง
เอาละเอาละขวา
撃て。あまり聞いてないな。
หันด้านข้างต้องหันด้านข้างให้ชัดจริงอ่าโอเค
敵の位置情報が届いたぞ。
ยิงต้องสักดิพี่
ตายยังเราไปช่วย
เอา
โอ้ยังมีอีกตัว
จันดีช
ยังไม่ได้อะไรเลย
ใต้เนินใต้เนินใต้เนิน
ไปยิงพี่กูคอยมึงเป็นเกย์
เขาเองค่ะ
What the fuck
<laughs> ไอเต้แม็กบอกเลย
พี่พี่ลังเข้าลังหินลังหินตัวผม ลัง
ไปไปเอาตูดมัน
ไปดิเต้ไปช่วยพี่เขา
ตายตายละตายละ
What the fuck I will send you to Brazil.
ข้างหน้า
Jesus พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ข้างหลังอ่ะก้องเต้มีใครแคปเออะ
โอ้หลังบัวเฮ้ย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 มึงยิงกูไม่เข้าจริงเหรอ
กูรีโหลดไวกว่าฮะ
อุ้ยหืม
เฮ้ย
เฮียตู
เอ่อตรงฐานมันเลยพี่
โอ้เชี่ย
ซูซูซูบนหัวระวัง
ไม่เป็นไรไม่มีใครบอกว่ากูไม่ได้เรียกเอเซน
อะไรวะแคปซี่ทีมอืม เอ สิบ กับ แซด สิบเก้าเอาพี่แซมอะไรอะไรเล่นอะไรน่ารักอยู่ตรงนั้น
อ่าอีกระสุนแรงนะ
ฮะ
ไอ้สัตว์กูรอดมึงมาไอ้สัตว์
อ่ะทูเอสามแปด
โอเคตาย
นี่แหละ ทู เอส นี่แหละตัวเหยื่อเลยอ๋อโดนค่ายแล้ว
เหยียดแม่
โอ้ shit not good
กว่าจะรอดได้ไอ้สัตว์
อ่า shit here we go again
Not good indeed.
let's go
โหเซ็งว่ะ
ประจำจุดซีไว้
คือไป
มันมาได้ไงอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
A เหมือนเดิม ดู A ดิว่า A เกิดขึ้นอะไร
ได้ได้เดี๋ยวไปนั่งคอประจำตำแหน่งก่อน
Mark for close air B N support forever.
มาเดี๋ยวพี่แซม
What
นะ
What the fuck is B M สิบสาม
ไม่เจอนะ
N ฮะ
แดก
ทากุชาเหรอตุ้งแชง
กุ้งแช่มาจากไหน
ตุ้งแชร์ใช่ไหม
มาจากไหนกุ้งแช่
จัดการเอก่อน
เอาเตะสไตล์ไลน์มานะ
ตาย
ยิงเคิร์ฟไปหานะ Stitch ทำอะไรบินผ่านจะไปไหนไม่กลัวเป็นเหยื่อสี่วิไม่ไม่กลัวเป็นเหยื่อสี่วิเหรอ
วินตรง อย่านะเพิ่งยิงห่างผมหายไปไหนไหมก็ไม่รู้
<laughs> ก็อย่าบินผ่านสิมันมันบ้าจี้
ไม่ได้เด้งอะไรคือคนที่ยิงหางเฮลิคอปเตอร์ผมหายแต่ผมยังบินได้อยู่
อืมก็พี่มองเลยนะ <laughs> มองอะไรเลย
The thing makes sense เลยว่ะ
อืม
เฮ้ย
เออคือกระสุนเอ
ไอ้เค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 ห้าสิบเต้จัดการดิ
เจ็ด จัดการไม่ได้ครับ undisconnected แล้วครับ
มึงไปเครื่องบินยิงไม่ดิ
ก็จะตายเลย
โอ้โอ้กูยิงสอง เอส สามแปดไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้
มีสอง เอส สามแปดตรงนี้ปะตั้งแต่
เอาถามมาเลยพี่ โอ้โห
นี่
มึงเนาะทีม Where the fuck is my เอ เอ
เขาบอกว่า
อ่า
อย่ามาหวังอย่ามาหวังพึ่งเอเอพี่
เรา เราโดนโคตรพ่อโคตรแม่ up tier ใช่ปะ
น่าใช่
ครับ tier top rank เราจะ top
ใช่เราเราเจอ top tier คือ
ไปเต้ไกลๆดิ
ไม่มี ไม่มีจระเข้ตัวอะไรเลย
อย่ามายุ่งกับฉันฮอ
ที่มึงเล่นนี่
มีอะไรสักวันหนึ่งดีเหลือเกิน
เอ่อ ยิงใส่มีกิฟเจ็ดละ ใครใครมึงรักกูคอยมึงเป็นตุ๊ด
เต้ยิงเลย
แตกละ
ไหนเอมันไม่เห็นมีอะ
โดน
โหต้นไม้เกะกะมากเลย
ไอ้เคมันยิงไม่ตายแล้วไอ้เต้ระวังเคบิน
เออมึงก็โดนใส่หน้าไว้อีกที
เกิดเกิดขึ้นอะไรในซีอ่ะ ทำไมแม่งรอดอยู่วะ ไม่เป็นเลยกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า มันห้าคน พี่แบงค์อ่าพี่แซมอีพีอ่ะ
อ่ะ มันอยู่หลัง หลังกำแพง
พี่ก็พี่ก็พี่ก็ยิงมันไปนะยิงแบบว่ากวนมันเดี๋ยวมันก็โผล่มาอย่างนั้นแหละ
เครื่องบินมาละ
พอเจอละ
ใกล้ๆละ
ตัวนี้ตัวนี้
มันไม่มีใครอยากโผล่มาบ้างแล้วตอนพี่ยิงมันนั้นเนี่ย
กูยิง
มันมันสมก
ยิง ยิงมันได้ไหม
ตาย
มัน ไอ้เหี้ยสองสามแปด
โอ้ทีเก้าสิบมันรู้ได้ไงวะ
เจอละ โอ้
อ่ะอยู่ไหนเนี่ยสโมกเหรอ
บีพีไอ้สัตว์เลย
โอ้เสียดายมากเลยวะ
แต่ว่าตัวซีนี่ตัว
ทอร์เนโดมึง ไม่เป็นไรครับผมก็ชอบมันอยู่วะมีเกาะ
เออเออเออน้องน้องตำรวจน้องตำรวจ
มันเล็งขึ้นไส้ อะ
ไปไปไปฝั่งนี้เลย
ทำไมผมแต่งเอบรัมผมเหมือน เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ ไอ เอ็ม เลยวะ
รู้ไปแล้วเฮ้ยใครยิงพี่วะ
เฮ้ยยิงมาแล้ว
ดีนะมันผ่านมัน
เฮ้ย
เจอ
ผ่านไปแล้วมันผ่าน
ขออีกแล้ว
ช่วยช่วยก็ซ่อมก็พอละ ปืนมันอยู่ตรงนี้เลยเห็นมันอยู่ อย่าโผล่ไปเดี๋ยวมันยิงอยู่ตรงนั้น
โอเค commander ตายแล้วก็ loader ตาย
สวยงามแลเบิร์ดใช่ไหม
ไอ้เอ่อเป็นของ
เครื่องพังเครื่องพังเครื่องพัง
เออ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเคเรียบร้อย
go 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 move your ass
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมสไลด์ตัวนี้ให้
ได้ได้ได้
โอ้สเปเกอร์เราแม่งโดน ไปเลยประเทศจีนน่ะ
ไปเลยไปเลยกูรถทางกูช้าไปทางตามมึงทันที่ไหนอะ
เออรถถังมาจ้าเขาเขาให้ปันนี้เขาเป็นหน่วยปันนี้ให้
support ข้างหลังให้
หน่วยสไนเปอร์
เมื่อกี้ยิงเครื่องยนต์นะ
โอเต้ไปช่วยพี่ชายดิ
โดนยิง โอเค ตอมแป๊บยี่สิบวิ
ช่วยช่วยก่อนซ่อมด้วยเดี๋ยวพี่เข้า position ให้เดี๋ยวพี่พันนี้สไนแม่งไม่ไม่ ให้พันนี้เลย
อ่าดักดักไว้ก็ได้อีกสิบวิ
มองไม่เห็นอะ
ได้เบสกวาดว่ะ
มองไม่เห็นนะ
แม่งอยู่ใกล้กันขนาดนั้น
อยู่ตรงไหนพี่พี่พี่แจม
โอเคอ่าอ่าห้องเต้ยิงไปตายไปแล้ว
ไม่มีนะ
ห้องเต้ยิงตายไปแล้ว
ส่วนใหญ่ที่เจออยู่ตรงเนี้ย
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยจรวดยิงผ่านหลัง
อุ้ย
เฮ้ยเราโดนดาวน์เทียร์นี่หว่าเออ
มีมีมียี่แปด
เออ
ตายละเหี้ย
มีมีมีอยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายเรานะ
ไม่เป็นไรครับ
มีเอส เอสต้องพรีเมียมอะโกงๆอะของรัสเซีย
ของอ๋อสวีเดนเนาะมารัสเซียไม่มี
เดี๋ยวผมไปกันให้ ของรัสเซียมีคันหนึงอยู่ตรงนี้มันมันสู้กูตอนแรกเกิดแรก
ตัวนั้นอยู่ข้างหน้า
อ๋อไอเฮลิคอปเตอร์เนาะอ๋อไม่ใช่อ๋อรถถัง
โอเค คนเขา มันไม่มีใครขึ้นเขา
อ๋อคนเขาไหน
คุณคุมคุมเขาไม่ใช่คนในเขาไอ้ห่า
เกือบพิษสนามบินว่ะ
เฮ้ยจรวดบีมแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
เจอละ ตรงนี้ตรงนี้นี่กินได้ไหม
เดี๋ยวห้องเต้
mark สิ mark สิ
เอ่
มาละตรงนี้เท่านี้
อตรงนี้มีรถถัง
撃て。
โอเคอ่าติดไฟ แค่ติดไฟเฉยนะ
transmission
石積流の名にかけて
เขตล่วงแล้วก็มี
必ず叩き
มันอยู่ตรง
แถวนี้
潰します。
นี้เนี่ย ตรงเนี้ย
แม่
เกาะมั่งเยี่ยมากเลย
ผมยิง ยิงไปอยู่ แต่มันไม่เข้า
เออเดี๋ยวผมก็กันหอก่อน มันยังไม่เห็นผมผมผมสามารถ
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เฮ้ย
โทษทีอ่ะยิงช้าไปหน่อย จะโหลดโหลดช้า
ไม่เป็นไร
แต่ล้างแค้นให้มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า close air support กำลังมาแล้ว
โอเต้มันมีอะไรอยู่ข้างบนที่พยายามยิงพี่มั้งหรืออะไรตรงแถวนี้ เห็นไหมทราย
นี่นี่นี่พี่ตรงนี้ ตรงนี้
ได้เลยพี่รอสามชั่วโมง น้ำมันกูหมดพอดีสามชั่วโมงอะ
เอ้ยพี่สายมาแล้วระวังระวัง พี่สายจากหอ
จะเป็นยังไงครับถ้าเรา
ไอเต้เอเทนใช่ไหม เดี๋ยวกู support ให้เดี๋ยวมึงจัดการเองนะ
มัน มีแปดศูนย์นะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่เอเต้ยิงได้ไหมหอหอหอ
ผมเป็นผมเป็น
กูยิงไม่ได้กูต้องเข้าใกล้มัน
อันนั้นนะ
หอหอยิงได้ไหม
โอ้โหเสีย
ไม่รู้รุ่น
หัวกูแตกเลย
ไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัวท็อป
หัวกูแตก
ไม่ผมไม่รู้รุ่นไงล่ะ
มันยิงไปแล้วมันตื่นมาสุดแล้วมันอยู่สนามบินแล้วแน่ๆ
หัวกูแตกเลย
สนามหอแล้ว
ขอบินต่ำก่อนครับนะ
หัวกูแตกเลยบอกเลยกับเดี๋ยวนั้น หัวกูแตก
โอเคครับแตกไปเลยครับ
แตกไม่ใช่แตก <laughs> แดกไม่ได้ถุย
แดกไม่ใช่ถุย ไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวะ
missile Maverick แม่งหันอย่างกับ missile สี่สิบจี
โอ้โหแม่งยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไปช่วยแทน
คนนั้นก็คนนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องยิงไม่เข้า
ยิง light tank ไม่เข้าอ่ะโอ้โหเนี่ยยิงซีโอไปเพื่อนยิง
ว้าว
โอ้
เพื่อนยิงแตกไปละ มันเกินอ่ะกระสุนปืน
เชียเอ
แต่น้องน้องดรูโดนอะไร
ร้อยห้าเจาะสามร้อยห้าสิบ
โดนยิง
เอสวีเดนเอสวีเดน
เฮ้ยมีตัวนี้ตัวนึงนะกำลังกำลังกำลังขึ้นไป มันกำลังขึ้นไป
ไอ เฮ้ย
ตัวนี้มากเลยทีแปดศูนย์นะ
ทีเก้าสิบไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ที่ก็
มึงมาจากไหนกูจะไปกราน
ที่กำลังเกิดแล้วนะ
target ก็ไม่ได้
ใช่ สวยงาม
ต้องมา concentration เนี่ยไอ้เหี้ยเออเหี้ยนี่
อ่ะติดไฟ
เพิ่งเล่น pussy จังวะ
เขาไม่ได้เล่นพุซซี่เขาเรียกว่าเล่นแบบสไตล์เฮลิคอปเตอร์ของแท้เว้ย
มันติดไฟมันหันมันหันปืนมาทางนี้นะ
ไป ทำงานของคุณไปเลย ทู
ใครทิ้งระเบิดใส่มันได้ไหมเนี่ย อ๋อแตกกันหมดแล้วนี่หว่า
ฮะ ยิงระเบิด
นี่ทีนี้ทีนี้ แล้วก็มีเอเอตัวหนึ่งกำลังเกิด
ปืนแตกละ
แต่พี่รู้จำทิศทางเออทิศทาง
ปืนแตกละ
ตัวตรงนั้นไปเลยพี่รู้
โอ้โอ้โหเอากระสุนผิด
มันยิงผมบอก ไม่ใช่
โหแล้วโหลดโคตรนาน
เอ้ย เอเทน
อ๋อแตกแล้ว
ปืนมันแตกมัน
ทำเหรอ
ใช่ทำพี่
ตายแล้วนี่
ตายแล้วตายแล้วก็ยิงปืนมันแตกมันพี่
อ๋อมันเล่นตัวเดียวอ๋อ ผมไปยึดจุดดีกว่าเอาแต้ม
ไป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 
อยู่ทิศนั้นไปเลย
ต้องไปยึดเลยเพราะมันไม่มีใครยึดเดี๋ยวมันไป
อืม
เออไปยึดดีกว่าเอาคะแนนดีกว่าเอาตังค์ด้วย
ลงไปเลยไปเลยใครใครอยู่ใกล้ๆไปเลย
แหมเจอหอ
ไปเพื่อนแคทละ
อีไทยเก้าสิบ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยรถถัง
เฮ้ย
เยี่ยมดิของตัวที่ผ่าน
วันนี้โหลดไวมากเลย
แล้ว รถถังก็ดีความเร็วก็คล่องตัวถือว่าคล่องตัวระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ระดับหนึ่งคือว่าคล่องตัวแบบพี่เฮียเลย
ใช่
กู execute มึงไหมเพื่อน Your kill is my kill Your dad is my mom
ไม่ ไม่มีรถถังแล้วเหรอ
แค่บินแล้วมั้ง
ไม่
มันก็โดนอ่ะ
อ๋อ
โอ้ไม่นะ
ไม่มี
เดี๋ยวนะผมจับอะไรไม่ได้เลยนอกจากที่มัน
เออ
เกมยอดเยี่ยมวันนี้ ได้เบสกว่าเลยแล้ววะ ฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก เอาแล้วครับผมก็หวังว่าวันนี้เราสนุกกันนะครับดู Type เก้าสิบ Gameplay แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆผมนะครับ แล้วก็นั่นแหละรถถังนี้ผมบอกลืมบอกไปว่ารถถังนี้เล่น aggressive ได้เพราะมัน reload สี่วิสี่วิกว่าก็เล่นแบบ aggressive แบบ push ได้เลยเพราะศัตรูมันไม่มี autoloader เหมือนคุณนอกจากทีพวก ที เจ็ดสิบสอง รัสเซีย และนั่นแหละคนเขาจะดูถูกประเทศญี่ปุ่นเพราะรถถังนี้มันเกาะไม่ค่อยมีแล้วก็นู่นนี่แต่ว่าที่จริงอ่ะเขามีเกาะแต่ว่า เขาบอบบางแค่นั้นเองเลยรถถังนี้จะสมควรว่าเล่นเป็น support หรือว่าเล่นเป็น ทำอะไรได้ flanker flanker ยอดเยี่ยมมากผมแนะนำนะ นั่นแหละครับก็แค่นี้กันวันนี้ก็ผมว่าสนุกกันนะครับมาดูผมเล่น Type เก้าสิบ แล้วผมเสียดายว่า gameplay หนึ่งผม ได้นิวเคลียร์แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ผมเจ็บใจมากเลย นั่นแหละครับผมก็ขอฝากตัวก่อนแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมแล้วก็กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากมาดูผม เล็กเยอะๆก็ไปดูใน Twitch นะครับผม stream กันทุกวันเลยใน Twitch นั่นแหละครับแล้วก็ผมก็ฝากฝากตัวแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมมข้างล่างในคอมเมนต์ถ้าอยากเห็นผมเล่นรถถังอะไรต่อไปหรือรีวิวนะครับ แล้วผมก็ขอลาก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบาย